คำเตือนช่องนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการลงทุนมีความเสี่ยง under the surface ขอขอบคุณข้อมูลทุกท่านที่นำมาเสนอเพื่อเป็นแนวทางและขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณครับ